เปิดตัวแล้ว MINI Cooper SE นะครับเวอร์ชันจีน พร้อมราคาไทย 1,600,000 บาท หลายคนเตรียมกรี๊ดกันเลย มาครับกรี๊ดเลยครับ
โจ หัวมา
กรี๊ดสิครับ
โจหัวมาเวอร์ชันจีน เดี๋ยวนี่คือเวอร์ชันไทย แต่ผลิตจีน
ก็ผลิตจีนไงก็เวอร์ชันจีนนี่แหละ
เราต้องดูดีบอกเวอร์ชันไทยผลิตจีน แต่จริงๆก็นั่นแหละตามนั้นนะ
ผลิตจีนเอามาขายไทย อันเดียวกัน
นะฮะผลสุดท้ายราคาของ MINI Cooper หรือ Cooper SE
ครับ ครับ
ก็ปรากฏโฉมปรากฏราคาอย่างชัดเจนแล้วหลังที่เราเก็งข้อสอบกันมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมพี่
ครับครับผม
เราเก็งข้อสอบเพราะว่าในจีนเนี่ยอย่างที่เราทราบนี่คือมีราคาเปิดจำหน่ายอะเริ่มต้นตั้ง 900,000 กว่าๆจนถึงประมาณ1.3
ใช่
ล้าน 1.2 ล้าน
ในไทย
3 ประมาณนี้
ในจีนนี่ถูกมากนะ
ฮะต้องบอกงั้นประมาณนั้นก็ซึ่ง
1.2 ล้าน 3 ล้าน
ผลของรุ่นนี้เมืองไทยก็เลือกออปชันเลือกรุ่นมาแล้ว
ครับ
เป็นเปิดตัวในนามของ Cooper SE เนี่ย
ครับ
ก็พร้อมกับออปชันที่เห็นนะว่ามีไม่ว่าจะเป็นครั้ง
เอาราคาก่อนไหมราคาก่อน
ราคา 1,699,000
ครับผม
แล้วที่สำคัญครับราคานี้
ฮะ
รวม MSI Standard 4 ปี
นี่
ซึ่งไม่จำกัดระยะทาง
โอ้โห
นี่ไม่เห็นด้วยคือจะเห็นบอกว่า 1,699,000 บาทเนี่ย
ฮะ <coughs>
คุณไม่ได้แค่ตัวรถนะ คุณได้แพ็กเกจ warranty MSI เนี่ยดูแลรถเนี่ย4
MSI ฮะ
ปี 4 ปีโดยที่ไม่ต้องคิดว่าคุณจะวิ่งเท่าไหร่
อ๋อ
คุณจะใช้เยอะ
ครับ
300,000 ก็เรื่องของคุณ
ครับ
แต่ว่าดูแลให้เลย 4 ปี
ผมเพิ่งรู้เนี่ยถ้าเป็น BM เขาเรียก
ครับ
BSI
ถูกต้องพี่รู้ไหม
ถ้าเป็นมินิก็ MSI
MSI ฮะ
แต่ MSI นี่เป็นผลิตภัณฑ์ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ
ไม่เกี่ยวกันสิ นั่นไปขาย
<laughs>
ไอทีกันซะงั้นนะฮะ
จริงๆเขาเปิดตัวพร้อมกันถึง4รุ่นแต่ตอนนี้มีราคาออกมาแค่2รุ่น
ครับ จริงๆอ่ะจะบอกว่า 4รุ่นใช่ฮะแต่จริงๆถ้าเราดูจริงๆอะเปิดจริงคือ3รุ่น
ครับ ครับ
อีกรุ่นเนี่ยเขาเหมือนกับ pre ให้ดูก่อนเจ้า Mini Act
ยังไม่มาจริง
มาให้ดู
ฮะ
เฉยๆแต่ยัง
ฮะ
ไม่มาแล้วก็ยังไม่มีราคาจำหน่าย เพราะว่า
เขาเรียกว่า Aceman พี่
อ้าว Aceman ครับ
ACE ใช่ไหม สะกด ACE
Aceman เรียกผิดโทษที
ACE Aceman
Aceman นะ
อย่าเรียก Ackman นะ
อ้าวทำไม Act แม่
<laughs> ไม่ได้ Act มันต้อง
ฮะ
ACT
อ๋อโอเคโอเคฮะ
อันนี้ ACE เห
โอเคขอไปฮะ
มือนเวลาเทนนิสเขาเสิร์ฟอ่ะ
ครับ
พี่เคยได้ยินเสียงนักเทนนิสเวลาเขาเสิร์ฟไหม S
อ๋อ
แล้วกรรมการบอกเสิร์ฟ S
อ๋อโอเคครับ
นี่แหละไอ้นี่แหละคำนี้ Ace นะแต่
ฮะ
คนไทยไปเรียกเสิร์ฟ S จริงๆเสิร์ฟ S นะฮะ ACE
นะ Aceman นะเจ้า Aceman เนี่ยจริงๆบอกว่าในงานเนี่ยเอามาเนี่ยยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เลย
โชว์เฉย โอ
ยังไม่ใช่พวงมาลัยขวาแต่อีก3รุ่น
้ ฮะ
ในตัว Countryman แล้วก็
ครับ
Cooper SE เนี่ยคือพวงมาลัยขวาจริงๆแล้วก็พร้อมจำหน่าย
นี่ ครับผม
ต้องบอกอย่างนั้น
ฮะ
จุดเด่นครับในเจ้า MINI Cooper SE เนี่ยก็ต้องบอกว่ามาในซีรีส์ของ
ตัวนี้
คูเปอร์คือรุ่นท็อปสุด
ครับ
ในโมเดลของถ้าไม่นับ John Cooper Works นะ
ครับ
คือคูเปอร์คือรุ่นสูงสุดของตัวมินิในแต่ละรุ่น
ครับ ครับผม
คูเปอร์รุ่นนี้มาแนวที่ดีไซน์คงเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่หายไปเนี่ย
คืออะไรครับ
จมูกหายครับ
เอ้าไม่ต้องมีแล้วเป็นรถไฟฟ้า
อ้าวแต่ปกติอะถ้าพี่ดู
ไอตัวแรกที่ขายก่อนหน้านี้มีจมูกอยู่
มีฮะก็คือไม่ปกติมันจะแยกงี้ครับถ้าเกิดมินิจะมีอะไรซีรีส์มินิ
อ๋อ
one มินิคูเปอร์
ครับ เข้าใจ
one เนี่ยจะส่วนใหญ่คือตัวธรรมดา
เข้าใจ
จะเป็นตัวที่ไม่มีจมูกจะฝากระโปรงเรียบๆ
ใช่
แต่ตั้งแต่ generation เก่าจนถึงก่อนตัวเนี้ย
ห้า ห้า
คูเปอร์ทุกรุ่นจะมีเจ้าจมูกถึงจะต้องบอกว่า
จมูก
ใช้งานอ่ะรุ่นเดียวครับคือรุ่นโฉมแรก
ครับ
โฉมแรกเป็นตัวเดียวที่เป็นเครื่อง supercharge เครื่อง 1.6 ลิตร supercharge มีอินเตอร์อยู่ข้างบนเป็นรุ่นเดียวที่จมูกใช้งาน
ครับ
ที่เหลือเนี่ยพอเป็นเครื่อง 1.6 เทอร์โบ 2.0 เทอร์โบ
ห้า
อินเตอร์อยู่ข้างล่างหมดครับ
ใช่
ข้างบนอ่ะรูอ่ะมีเห็นด้านนอกแต่มันปิดแต่เพื่อให้มันมีนิยาม
มันไม่เชิงปิดนะมันคือเขาทำเป็นรูอ่ะแต่สุดท้ายคือเขาต้องทำแผ่นรองเอาไว้ แล้วก็ให้น้ำมันไหลไปตรงแถวแถวหม้อน้ำแทนอ่ะ
นั่นแหละฮะก็คือมันไม่ได้ใช้ว่าง่ายๆฮะ
ใช่
มันไม่ได้ใช้งานนะในสอง gen ที่ผ่านมา
คุณเสมอผมก็มี
นั่นแหละพี่ก็ต้องบอกว่า
ผมก็เปิดฝากระโปรงดูอยู่เลย
ทุกคนจะเห็นว่ามันมีแต่ไม่ได้ใช้แต่มันเป็นเอกลักษณ์ฮะของคูเปอร์
ครับ ครับ
แต่มารุ่นนี้รุ่นใหม่เนี่ย generation ใหม่ล่าสุดเนี่ย
ไม่ต้องแล้ว
อ้าวแล้วมันจะเป็นคูเปอร์ได้ไงมันก็กลายเป็นมินิวันเนี่ย
คือ เหมือนกับไอตัวแรกที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยที่ผลิตเยอรมันเนี่ยที่มาขายบ้านเราก่อนหน้านี้
ครับ ครับ อ่า
ตัวนั้นน่ะเหมือนเอามินิที่เป็นสันดาป
ครับ
มาดัดแปลงใส่แบตเตอรี่
ถูกต้องถูกต้องนะก็คือเรียกว่ายกเครื่องออกยกเครื่องยกเกียร์ออกแล้วก็ใส่มอเตอร์ใส่แบตเตอรี่เข้าไป
อ่า ใช่ ถูก ตัวนั้นมันก็เลยยังมีรูอยู่พอมาตัวนี้เนี่ยมันดีไซน์ในจีนแล้วก็ออกแบบในจีนผลิตในจีน
อ่าฮะ ครับ
มันก็เลยไม่จำเป็นแล้วมันเป็นแพลตฟอร์มใหม่แล้ว รูเลยมาทำไมเดี๋ยวน้ำลงแบตเตอรี่หมด
อืม เอ้ามันดูขาดนะมันเหมือนไม่ได้แล้วรุ่นนี้จะเสริมดั้งยังไง
ทำรูปลอมได้ไหม <laughs> นะ
นะก็เป็นสิ่งเนี่ยที่เห็นว่าหายไปใน generation นี้นะแต่สิ่งที่ได้มาก็คือต้องบอกว่าเมื่อเขาเรียกว่าเป็นการออกแบบตั้งแต่ต้นเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็เลยมีการคำนึงถึงเรื่องของตัวแบตเตอรี่ว่าเอ๊ะจะติดตั้งแบตเตอรี่อย่างไรจะไว้ตำแหน่งอย่างไรจะใส่เท่าไหร่รุ่นนี้มาเห็นเด่นชัดครับจาก
ครับ ครับผม นี่
gen ที่แล้วซึ่งเป็นครั้งแรกของมินิที่มีรถไฟฟ้า
ครับ ครับ
วิ่งได้เอาง่ายๆกลมๆก็ประมาณ200กิโลเมตรต่อ1ชาร์จ
อืม
ซึ่งหลายๆคนก็จะบอกอดว่า วิ่ง200แล้วเอาจริงๆเอาพูดตรงๆนะ
ชีวิตจริงชีวิตจริงไม่มีใครวิ่ง 200
ชีวิตจริงเนี่ย 100 150เนี่ยคุณก็คงจะวิ่งหาที่ชาร์จแล้วล่ะ
ผมว่า120โล130โลเนี่ยทุกคนเริ่มมองหาแล้วกูจะไปชาร์จตรงไหน
คือผมเองอ่ะผมเคย test ในตัวที่แล้วเมื่อปีที่ผ่านมานะก็ต้องบอกว่า
ฮะ ใช่ครับ
ไปเขาใหญ่อ่ะ
ครับ
1ชาร์จนะคือ1ชาร์จไม่ได้หมายถึงว่า
ครับผม
วิ่งไปแล้วถึงชาร์จที่เขาใหญ่นะ
ไม่ใช่
คือจากบ้านเต็มไปแล้วเนี่ยคุณไปหากลางทาง1ชาร์จเพื่อความชัวร์
ออกบางปะอินนี่ต้องชาร์จแล้ว
เพื่อความชัวร์1ชาร์จซึ่งก็แหละก็เลยเจ้าของหลายคนจะบอกว่าการใช้งานมินิเนี่ยออกต่างจังหวัดอาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึง
ครับผม
ซึ่งใน gen ที่แล้วแต่พอมา gen นี้
ครับ
แบตเตอรี่เพิ่มเติมใส่ได้ใหญ่ขึ้น
ห้า 54.2 กิโลวัตต์
นั่นแหละฮะทำให้ตัวเลขของ
นะ
เลนระยะทางในการเดินทางต่อหนึ่งชาร์จเนี่ย
ครับ
ไกลขึ้นถึง 400 กิโลเมตร
402 กิโลเมตรใน WLTP ด้วยนะ ไม่ใช่ CLTC นะ
ถูก ก็คือเรียกว่าก็ใกล้เคียงจริงน้อยๆงานนี้ 350 อ่ะ
เรียกว่า
กลมๆอ่ะได้แน่นอน
ชีวิตจริงเนี่ย คุณคาดหวังได้เลย 280ถึง300 แล้วคุณก็เริ่มมองหาที่ชาร์จ
อ่าฮะ อ่าฮะนั่นแหละฮะก็
ดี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 
คือทำให้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถ
ครับ
ใช้งานได้เขาเรียกได้จริงจังมากขึ้นนะได้หลากหลายมากขึ้นประโยชน์จะมากขึ้น
ครับผม ฮะ มอเตอร์เป็นไงครับ
มอเตอร์ก็จริงก็ต้องบอกว่ากำลังก็ถือว่าสูงนะฮะเพราะว่าตัวนี้ได้กำลังที่มากถึง
ครับ 160 กิโลวัตต์
160 กิโลวัตต์218 แรงม้า ถ้าเทียบในเวอร์ชั่นปกติจริงๆคูเปอร์ก็อยู่ประมาณ 200 แรงม้าโดยปกติของเครื่องยนต์สันดาปนะ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าน่าจะเพียงพอ แต่จริงๆอ่ะเขาบอกว่าแอบบอกว่าจริงๆมันมีเวอร์ชั่นที่เมืองไทยยังไม่เข้า
อะไรฮะ อะไรอะตัวไหนอะ
เขามี John Cooper Works ด้วยนะ
เป็นไฟฟ้า
JCW ใช่ครับ แต่อันนั้นสเปคผมยังไม่รู้ว่า
เหรอ
ตัวนั้นอะสเปคกำลังแรงกว่าเท่าไหร่
โอ
แล้วระยะทางเดินทางได้เท่าไหร่
้
แต่บอกให้ทราบไว้ก่อนเฉยๆว่า ณวันนี้เปิดตัวเนี่ย Cooper SE
ห้า
ในเมืองไทย ยังเป็นธรรมดาตัว Cooper SE ธรรมดา ยังไม่มี
ห้า
JCW ต่อท้าย
โหคุณจอห์นคูเปอร์นี่เขา work แม้กระทั่งเครื่องสันดาปและเครื่องไฟฟ้าด้วย
ถูกครับ
เขา work ทุกที่เลย
เขา work รู้ที่ครับ และที่สำคัญครับ
Countryman ยัง work
ในครั้งนี้เปิดราคา Countryman ด้วยครับซึ่งเป็น
ฮะ
JCW เนี่ย
ครับ
John Cooper Works เนี่ยในราคา 3,999,000 ก็
ครับผม
4 ล้านทอนพันหนึ่ง
โอ้โห
<laughs> แต่อันนี้เป็นเวอร์ชันเครื่องยนต์สันดาปนะ
ครับ
ความพิเศษก็คือต้องบอกว่า ครั้งนี้มาแบบจัดเต็ม แรงม้าใน John Cooper สมัยยุคเก่าอะ
ครับ
ส่วนใหญ่คุณจะได้อยู่ประมาณ 231 แรงม้า
ฮะ
ครั้งนี้เครื่อง 2 ลิตรเทอร์โบเนี่ยฮะ
ครับ
สันดาป4สูบสันดาปปกติที่เรารู้จักเนี่ย
ครับ
ทำแรงม้าได้มากถึง 317 แรงม้า
โอ้โห
และแรงบิดสูงสุดถึง 400 นิวตันเมตร ส่งผ่านระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ทางนี้จะเรียกว่า All 4
ครับ
ขับเคลื่อน 4 ล้ออัตโนมัติ
นี่
นะฮะก็ซึ่งทำให้เขาสามารถทำอัตราเร่ง0ถึง100ได้ใน 5.4 วิ
ครับ
และ top speed 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่
ในธรรมดานะ อันนี้นี่คือในฝั่ง
สุดยอดสุดยอด
Countryman แต่จริงๆใน Countryman ยังมีหนึ่งตัวครับ
ครับ
ยังมีหนึ่งรุ่น แต่อันเนี้ยยังไม่ใช่ต้องบอกว่าถ้าใครถามว่าทำไม MINI Countryman SE คันนี้ราคา ขยับเปิดจำหน่าย 3,399,000 บาทเนี่ย
ครับ
ราคาอาจจะดูสูงนิดนึง เพราะที่คนถามคือเพราะอะไรครับ
ครับ
เพราะว่าคันนี้เป็นไฟฟ้า 100% แต่คันนี้ไม่ได้นำเข้าจากจีน
อืม ฮะ
ซึ่ง
ยังเป็นเยอรมันอยู่
ใช่ครับฉะนั้น้แล้วเนี่ยราคาก็จะต่างกันในโครงสร้างภาษีโครงสร้างราคาทำให้ราคาเนี่ยขยับขึ้นไปจากเมื่อกี้เราบอกว่าใน Cooper SE เนี่ย1,699,000เนี่ย
โอ ราคาเลยสูงเลย เท่าไหร่ฮะ ครับ
ตัวนี้ในฝั่งของ MINI Countryman SE เนี่ย
โอ้โห
3,399,000 นี่เป็นราคาจะอีกราคาเลย
คือราคามันใกล้ไปแตะไอตัว Countryman ที่เป็น John Cooper Works แล้วนะ
ถูกครับ อี
อีก 600,000
ก 600,000 600,000นั้นคุณได้
โอ้
John Cooper Works เลย
โอ้โหแต่ตัวนี้เป็นไฟฟ้า
แต่
100%
ถูกครับไฟฟ้า 100% ก็ต้องบอกนั้นแต่ก็มาพร้อมเหมือนกันครับมาพร้อม MSI Standard 4 ปีไม่จำกัดระยะทางเหมือนกัน
ครับ
แต่ความพิเศษจะบอกว่าคือตัวถัง body คุณจะได้ body ที่เป็นเรียกเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นเป็น SUV หรือ
อืม
crossover
ฮะ
เขาเรียกสิ่งที่กำลังนิยมในบ้านเราฝั่งนี้ต้องบอกงั้นแต่เพียงแต่ว่าราคาเองเนี่ยอาจจะแอบสูงนิดนึงสำหรับท่านที่กำลังมองหาแต่ในตัวนี้ไฟฟ้า
ใช่ใช่ ใช่
100% คุณได้กำลังของมอเตอร์ที่มีกำลังมากถึง313แรงม้า
ครับผม
กับแรงบิด494นิวตัน
พละกำลังนี่พอๆกับ John Cooper Works เลยนะ
จริงๆผมว่าพอกันแต่เป็นเพียงแค่
<laughs> แต่ถูกกว่า600,000นะ
ถูกแสนแต่เป็นไฟฟ้าไง
ซื้อตัวนี้ก็ได้นะ
เอ้าแต่บางคนอาจจะชอบสันดาปชอบกลิ่นน้ำมันเสียงกลิ่นน้ำมันนิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อชอบเสียงชอบเสียง ชอบอัตราเร่ง
ก็ต้องบอกว่าอันนี้แล้วแต่เลือกมาพร้อมกับโหมดชาร์จ
นะฮะ ครับ
AC และ DC และ DC รองรับกำลังสูงสุดถึง130กิโลวัตต์
อุ้ยขับเคลื่อน4 ล้อด้วยเหรอ
All four ฮะใช่ฮะขับ 4ครับเหมือนตัว
โอ้โห เฮ้ย
John Cooper Works
เอออุ้ยเจ๋งอ่ะตัวนี้
เหมือนกันบอกงั้น เพียงแต่ว่าราคาก็จะถูกลงมา 600,000 บาท
ฮะ
แต่จริงๆเนี่ยถ้าดูหลายๆอย่างนะจริงๆมันถูกกว่าแต่มันได้เยอะกว่านะพี่ต้องบอกงั้นเพราะว่าถ้าเราไปมองถึงในตัว
ครับ
John Cooper Works Countryman นะ
ครับ
ตัวนั้น 3,999,000 เนี่ย
ครับ
MSI ได้แค่ standard 3 ปีหรือ 60,000 กม.
3 ปี แล้วตัวนี้ได้เท่าไหร่
ตัวเลขรับประกันตัวนี้นี่คือ4 ปีไม่จำกัดระยะทาง
Countryman SE ได้4 ปีได้นานกว่าใช่
ไม่จำกัดระยะทางนะวิ่งไปเลยฮะจะวิ่ง 500,000 ก็แล้วแต่คุณ
แล้ว0 ถึง 100เนี่ยผมว่าเร็วกว่า John Cooper Works
ก็ต้องบอกว่ามันมอเตอร์อะฮะก็ต้องบอกว่ารถมอเตอร์ไฟฟ้าคุณจะสัมผัส
5.6 วินาที
อัตราเร่งแรงดึงเนี่ยแบบ
ฮะ
กระชากทันทีอะต้องบอกงั้นนะฮะ
ครับแต่ปลายนี่โดนนะฮะโดน John Cooper Works นะฮะเพราะว่าปลายได้แค่180
ธรรมดาครับธรรมดาครับ ใช่ครับตอนนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่คุณต้องเลือกเอาว่า
ฮะ
คุณอยากได้ตัวไหน
ครับ
แต่ตรงนี้ทั้งนี้นั้นคือ BMW Thailand เนี่ย ซึ่งเป็นแบรนด์กรุ๊ปของมินิในเครือมินิทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าเปิดตัวครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ให้คนเนี่ยสนใจฮือฮากับตัวเลขของเจ้า
อืม
Cooper SE ตัว เริ่มต้นนั่นแหละ
Cooper SE ครับผม
ซึ่งตอนนี้ผมว่าหลายๆคนก็ฮือฮาหลายๆคนอาจจะ กระเป๋าตังค์กำลังสั่น
<laughs> ขับกันเต็มเมืองอ่ะ แม้กระทั่งผมเองเนี่ยลงขายคุณสเมิร์ฟยังคนบอกเลยว่านี่ไงพี่หลามขายคุณสเมิร์ฟวันที่เขาเปิดตัว
ครับ รู้ก่อนใช่ไหมเนี่ย
Cooper SE พอดีพี่หลามไปซื้อ Cooper SE เลยเดี๋ยวผมขายรถคันเล็กจะไปซื้อรถคันใหญ่ <laughs> นี่จะให้ขายคุณสเมิร์ฟไปซื้อ Cooper SE คันเท่าเดิมเนี่ยนะ
นะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไปแล้วพี่หลามจองแล้วครับจองเป็น Countryman SE ฮะ
ไม่ใช่
เอาใหญ่ขึ้นไง
อ๋อแต่น่าสนนะ
ต้องเป็น5ประตูใหญ่ขึ้น
คือจริงๆอ่ะผมว่าในใจหลายคนนะพอเห็นข่าวนี้ปุ๊บนะทุกคนตั้งใจอยากได้ว่าทำไมไม่เอา
ครับ
Countryman SE อ่ะผลิตจีนมั่งล่ะ
ก็เป็นอะไรที่ต้องรอดู
แล้วมาเมืองไทยนะมาสักประมาณแบบถ้าสมมติอันนี้ Cooper SE 1.6 ล้าน
ครับ อ่า
ตัวนั้นมาสัก1.9 ล้านหรือ2.1 ล้าน
ถ้าคำนวณราคานะในแก๊ปราคาพี่
อ่า
เจ้า Countryman อ่ะโดยปกติถ้า Cooper SE ขายได้ 1,699,000อ่ะ
อ่า อ่า
ถ้าประกอบจีนถ้าประกอบเหมือนกันนะสเปคดึงมาใกล้ๆกันเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ราคาน่าอยู่19หรือ2ล้านน่าจะอยู่ประมาณนั้น
ถ้าโผล่มา1.9 ล้านนี่ผมว่า Countryman SE เต็มเมือง
ก็ นะต้องรอดูครับรอดู
ใช่ถึงแม้มันจะผลิตจากจีนซึ่งคนอาจจะมีติดใจนิดๆแต่ด้วยความที่เป็นมินินะฮะเป็นในเครือ BMW เนี่ย
ต้องบอกว่าก็ยังคงเป็นมาตรฐานดูแลภายในเครือของ BMW Group เหมื่อนกัน
ถูก ใช standard เขาค้ำไว้อยู่
ครับ
แล้วขับเนี่ยยังไงคนก็มองว่าคุณขับมินิไง
ครับ
คุณไม่ได้ขับรถแบรนด์จีนซึ่งมันก็แบบมีสังคมที่เขาแบบว่าบูลลี่กันอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะ อืม
แต่พอคุณขับมินิคุณก็เหนือชั้นขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะฮะถึงแม้จะผลิตจีนก็ตาม
ครับ ครับ
นะครับอ่ะใครสนใจไปดันกันเลยครับ Cooper SE 1.6 ล้านเองนะผมว่าคุ้มมากๆตัวนี้ขับหล่อมากๆที่ผมชอบมากๆคือจอกลางมัน
ครับ
ไอจอวงกลมเนี่ยนะมันเป็นเอกลักษณ์ของมินิมานานแสนนานนะแล้วตอนนี้มันเป็นจอแบบ LED เต็มพื้นที่
ใช่ครับ
แล้วเป็นกราฟิกแบบ full เลย
เขาบอกนะเป็นแล้ว OLED
ใช่เป็นจอ OLED เลย
LED ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรก
ฮะ
ในวงการรถยนต์เลยที่บอกว่าใช้จอ
ใช่
OLED ที่เป็นทรงกลมเนี่ย
ใช่ แล้วความกลมมันเนี่ยมันเหมือนแบบนาฬิกาบ้านอันใหญ่ๆในกาแขวนผนังอ่ะอันใหญ่ๆแต่ว่าเป็นกราฟิกอยู่ในนั้นน่ะมันเท่
ต้องไปเห็นรถจริงพี่
สวยสวย
คือรถจริงเนี่ยเห็นเลยรอยเด่นกลมดิกอยู่กลางคอนโซลเลย
เนี่ยเดี๋ยวพี่เอเราจะได้ทำ group test
เดี๋ยวคุณเพชรเดี๋ยวพาชมอีกทีนึงแล้วก็รายงานให้ดูว่าการขับแล้วสมรรถนะเป็นอย่างไร
ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวพาถ่ายรูปมาให้ดู ว่างๆยืมมาให้น้องหลามลองบ้างนะ
ได้ครับได้ครับเผื่อพี่หลามเราจะเปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยน
ซื้ออีกหนึ่งคัน
ไม่เปลี่ยนคุณสมูทมาแล้วคุณสเมิร์ฟไปแล้วคุณสมูทมาแล้ว เดี๋ยวรอดู
ครับ
โอเคครับ